มื้อนี้ครับศรัณยาฟาร์มครับสิพาหลานๆครับมาหอบหญ้าให้งัวครับ นี่ครับแปลงแปลงหญ้าแพงโกลาครับ หลังจากตัดไว้แล้วครับ น้องสาวกับหลานผมครับ นั่น พ่อลุงใหญ่ครับ เจ้าของฟาร์มประจวบฟาร์มครับ เป็นกำลังตัดอยู่ อันนี้ก็สิให้ ซุ่มหลานกับน้องเป็นคนหอบใส่รถแหละครับเดี๋ยวไปให้งัวกินครับ หญ้าแพงโกลาครับ เบิ้งครับแปลงหญ้าแพงโกลาครับเขียว งามครับ หญ้าแพงโกลาครับ งัวกินดีครับ ผมคิดว่าในบรรดาหญ้านี่แพงโกลาล่ะครับงัวสิกินดีก็หญ้าซุ้มอื่นอยู่ครับ มันแน่นครับกินแล้วอิ่ม วัวอิ่มนานอืม งัวควายอิ่มโดนครับคันหญ้าอื่นมันจะออกหลวมๆครับ นี่แปลงนี่เขียวงามครับ นี่ก็แปลงนี่ตัดแล้วแล้วล่ะครับแต่สิหอบให้งัวครับ